ยกงมือขึ้นใครสวยยกงมือขึ้นค่ะออสวยมากเลยเธอฉันยังไม่ได้อานน้ำเลยที่อย่างนี้เอ้อยางนิเน้นอยู่บนนี้ก่อนโอ้ยเฮ้ยเป็นเหรอโอ้ เลยักเจอทั้งคู่เดยฮทั้งคู่จันีไปไหนาอยากันอยาให้อก ใครชื่อไอวายกือขึ้นใครสวยยกมือขึ้นค่ะเสวยมากเลยเอ้เธอฉันยังไม่ได้อานน้ำเลยที่ย่นีโอ้ยเข้าหน้าแล้วโอ้น้องน้องนี่เจเอเจ๋นย กินนมำตากินน้ตาไม่ใช่จะบ,บอกว่ากินนตลป้มอตายอากไปอาไปงนะจะไปทีดสอเพ,พระวันเราไปสเ,เ,เนี่ยเนื้เนียเลยนื้นียเลยถ้างั้นเอาตัวเลก็กลับมาเดี๋ยวอจับไอตัอเเอวเล็กใเปลี่ยนเื้อเกินเน้นอยู่บนนี้นก่อนโอเฮ้ยไม่เอา นี่น oh, ี่นี uh, ่ก yeah, yeah, ินไปกินไปสาวเรื่องเรื่องน้องพี่ไออัญญาไม่ของลูกเขาอยากจะลุมนะพี่เขา เร่งี้มอยาตแล้วไม่อาตาอยัอยากตาลูกย่อยากตาพี่ไเอ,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 อมไไหมเออเอางี้เอางี้งี้ไอาไ่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพี่จะเอาน้องแชกขาด โอ้ยไม่เอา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 หมทางนี้มาหนอก็ชอบอยากเล่า่าตรงนี้หยุดเลยนังเขาอยากสัมผัสเฉยๆหนึขอสัมผัสได้ไหมคะดีๆไม่ไม่ขึ้นมานั่งก่อนว่วงว้วงว้ว้ว้วงนตัว่สี่เลยนะคนนี้ก็ว้วงนะ ไอ้กกลีเฉียไอไอไอไไดไปไหนหน่งอืสหมทําอะไรทําอะไรทําอะไรเดี๋ยวล้งมากอ้ีเหมียวดูดูนะดูเขาลงนะคะอัาเาหายใจดีขึ้นใชมดูเขาตลงนะคะดูนี่เขาไม่มีขี้มูกเลยว่าเชหรอเปล่าย่ไมไคไรเลหายแล้วหรอคะ ไม่ต้องกินยาเลยเหรอคืนเมื่อคืนนี้นอนดีมากเลยไม่เล่นน้ำหายเลยเมื่อคืนนอนดีไอตัวแต่ผมเนี้ยนมากเให้ไอบาลูปเล่นไหมงแล้วลงยังไงจะลงยังไงไหนลงซิทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอโอ้โหมันไม่กลัวเลยอ่ะไม่กลัวเป็นรถถังันรถถง

Out, เอาแปรงฟันนิดน,นึงค่ะลูกทำไมล่ะอ้วันเนี้ยมาปลุนตับเม่ไหนตับเมยไหนตับเมยตไหนแตบเมย์แต่เมต่เมแต่เมยต่เมต่เมยัก่แตบเมย์แต่เมย์แต่เมบต่เมตัเมย์แต่เมย์แ แต่ไม่ค่ะเรื่องนอนอยู่แล้วขวดนออยู่ไม่แก้เหืมนี่ฮะ It's a fire It's a fire It's a fire อ๋อเลยดับเจอทั้งคู่เลยืมจังฮึแง่เลยนี่เลยแหนี่ไปไหน tập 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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเนี im im então, ่ยสวยใจไมอกวะเดี๋ยวลูกดูมันดีดูจะลงดูจะลงได้สิไม่ท้าเรกให้น้องทําหนูได้ไหมโอเค อัพแบนแบตเลยหอมน้องด้วยดูพอใจอ่ะนอนกางแล้วมีทำน้องนมเราต้องคิดว่าน้องเคยทำอะไรแล้วน้องเม่ลำอนกางอ๋อแล้วเราต้องทำอะไรครับแมมือหนูหายไปไหนเนี่ยอุ้ย มือหายมือเราหายไปแล้วมือหายมือหายไปแล้วทำไงดีอุ้ยนี่อยๆอาบน้ำดีดีดูคนนั้นแต่งตัวเสร็จแล้วน้องพีเดี๋ยวน้องพีลุกมาพอแล้ว

พี่ทีไม่แย่งน้องพี anyway, ok. way, ่ท like ีพี่ทีไม่แย่งน้องลูกโอ้ดูน้องอมอมนิมบไปกอดไว้เธอน้องเขากลัวโดนแย่งใช่ไหมพี่พี่เขากลัวโดนแย่งเมื่อกี้เขาร้องมาะเขาพี่ทีไปดึงีิมไม่เอาอย่าดงของน้องของน้องพี่น้องพีน้องพีลูกน้องพีน้องพีไม่แย่งน้องลูกน้องเล่นก่อนมาดนมมาดิมาดิมาดมาดิมนดิมาดิมาดิมนดิมาดิมามามา ใ่่แล้ว่ไป้าเมจไปคืนให้พ่อๆไง่ไงีวเาไม่ไมน้องเดี๋ยวบอกเรบอกลูว่าเราเล่นไม่ได้นะลูกเดี๋ยให้พ่อทำเดี๋ยวพ่อซ่อม่อให้ม่อซ่อมไอยู่กับพ่อไกัพ่อเดี๋ยวพ่อทาให้พ่อท้ เต้นเลยเต้นเลยอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะอ่ะอเะอ่ะอเะ่ะอะ่ะอ่เะะอะ่อ่ะ่อออ่ ว่ามันเทียบตงกแตอิสลาเนาะใช่ใช่ตการอิสลาพีดอมหนึ่งน้งีมือหายไปหมดแล้วนี่ดูจกล้าจ้าจ้วจ้กมาจาจ้าจ้า้้าาาอาจาอาาา อฝั่งข้างฉันนี่อ่ะอยากดูไลน์เดี๋ยวเขาเปิดให้ดู